โอ้โห ทีมงานทำการบ้านมาดีมากนะครับ สวัสดีครับ ชื่อทีมครับ ปัจจุบันทำเพจ SlangAholic นะครับ เพจเราเป็นเกี่ยวกับภาษาวัฒนธรรม แล้วก็การศึกษาต่อต่างประเทศ จุดเริ่มต้นของเพจก็คือเมื่อก่อนเป็นคนโง่ภาษาอังกฤษมากครับ ก็เลยตัดสินใจไปอเมริกาไปเรียนภาษานั่นแหละครับกลับมาปุ๊บก็คือมาเปิดเพจเลย สมัยนั้นที่เรียนภาษาอยู่ สิบ กว่าปีที่แล้ว ไม่มีบัตร YouTrip ผมต้องไปเปิดบัญชีธนาคาร ต้องโทรบอกที่บ้านว่าป๊าโอนเงินมาด้วยนะ กว่าจะโอนมาเสียเวลาเวลา แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะ คือพูดง่ายๆสมัยนั้นยุ่งยากมาก ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวหรือไปเรียน ผมรู้สึกว่าสมัยนั้นถ้ามีบัตร YouTrip นะ ผมคงไม่ต้องเปิดบัญชีธนาคาร ดังนั้นผมว่าบัตร YouTrip ช่วยชีวิตได้เยอะมาก เสียดายมาช้าไปนิดนึง ในมุมมองที่ผมเดินทางไปต่างประเทศเยอะมากนะครับ ไปสวิตเซอร์แลนด์ ไปออสเตรเลีย ซิดนีย์ เมลเบิร์น ไปอังกฤษ โหแบบไล่เมืองเยอะมาก หรือหลายๆประเทศในยุโรปอะผมว่าฟีเจอร์ล็อกบัตรมีประโยชน์มาก เพราะบางทีผมเป็นคนขี้ลืม ผมเป็นคนสมาธิสั้นมากแล้วแบบ เฮ้ย บัตรอยู่ไหน เรา panic พอเรา panic ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เรารีบเปิดมือถือล็อกบัตรก่อนเลย อันนี้คือผมรู้สึกปลอดภัยมาก หรือบางทีผมอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบคนพลุกพล่านมากๆอะเวลาเราดูคลิปเราจะ panic มากว่าเฮ้ยเขามาดูดบัตรเราไปหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเครื่องเราเขาเดินชนเราอ่ะเขาสามารถดูดแบบแถบแม่เหล็กหรืออย่างเงี้ย เรากลัวมาก แล้วเราก็จะ panic มาก คราวนี้เราก็จะเปิดทริปแอป YouTrip แล้วก็กด deactivate หรือล็อกบัตรไว้ก่อน พอเราเจอบัตรปุ๊บ โอเค เราค่อย activate กลับมาครับ เปรียบ YouTrip เป็นอวัยวะในร่างกาย คิดว่า YouTrip เป็นอวัยวะส่วนไหน เป็น ผมว่าเป็นขา <laughs> สำหรับผมนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงสำหรับผมคือ YouTrip คือขา เพราะว่าไม่ว่าผมจะอยู่ไทยแล้วเดินทางไปต่างประเทศ สิ่งที่ผมต้องมีคือพาสปอร์ตกับ YouTrip คือถ้าผมหา YouTrip ไม่เจอผมจะยังไม่ไปต่างประเทศนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ความสำคัญระหว่างพาสปอร์ตกับ YouTrip ผมให้เท่ากันเลย แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศแล้วเวลาจะเดินออกจากห้องอ่ะก็ต้องแบบเฮ้ยมือถืออยู่ไหนแล้วก็บัตร YouTrip อยู่ไหน ดังนั้นสำหรับผม YouTrip คือขา ถ้ายังไม่มี YouTrip ผมยังไม่อยากเดินไปไหน เพราะว่าผมจะใช้จ่ายลำบากมากเลย ถ้า YouTrip เป็นตัวละครหนึ่งในซีรีส์เกาหลี ผมว่า YouTrip เป็นหมายเลข สี่ห้าหก ในเรื่อง Squid Game เป็นคนที่ช่วยทุกคนอ่ะ เป็นคนที่ใส่ใจทุกคน เป็นคนที่เราไปไหนกับหมายเลขเนี้ยเรารอด ผมเปรียบแบบนี้เพราะว่าเวลาผมไปเที่ยวหรือไปเรียนต่อต่างประเทศอะนอกจากพาสปอร์ตก็มี YouTrip นี่แหละที่ผมต้องไปด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครดู Squid Game นะฮะก็ไปกับหมายเลข สี่ห้าหก นะคุณจะรอด ดังนั้น YouTrip is your life saving card พกไปนะครับ